เออไม่ใช่เรื่องจริงก็คือปล่อยมันช่างมัน แต่ว่า
ใช่ตอนผมก็อย่างนั้นตอนแรกอ่ะคือได้มา
ตอนแรกก็อย่างนั้น
เนี่ยไม่ได้ใส่ใจ คืนนั้นก็ได้นะไอ้คืนล่าสุดที่เราไปเล่นมาเนี่ย
จริงเหรอ
ก็ได้มานะ แต่ว่าผมคืออ่านอ่ะมีคนฝากมาให้พ่อนึกเอามาให้แม่ไหมอ่านแล้ว
ได้มา
อืม
พอมาตลกเนี้ยเราก็เออไม่ต้องให้พี่ขวัญดูหรอกเพราะว่ามันดูตลกด้วยแล้วพอพี่ขวัญเอาไปอ่านบางทีก็กลัวจะอันนี้ก็เลยเก็บเอาไว้ไม่ได้ให้ไป
อืม
แต่ว่าเนี่ยคือมันมาส่งให้เจ้าภาพอะแล้วเหมือนเมื่อคืนเลยนะส่งเจ้าภาพเนี่ย
ใช่คือขวัญต้องฟังนะว่าจดหมายเนี่ยเราได้ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วแต่คุณแม่พิสมัยเขาเลือกที่เก็บเอาไว้เพราะว่าเขาไม่อยากให้ขวัญเครียด
ใช่
อืม
อืม
เพราะว่ายังไม่อยากให้ทำงานแบบไม่มีความสุขเขาก็เลยปล่อยไว้แล้วมองว่าเป็นเรื่องตลกแต่วันนี้เนี่ยจดหมายไปถึงทางคณะเจ้าภาพวันที่13
อืม
เขาก็เลยต้องออกมาพูดทีนี้ ก็รอขวัญใจชี้แจงอยู่นี่แหละว่ามันไม่ใช่เรื่องจริง
ใช่
อืม
นี่แหละไม่ได้กลัวอะไรหรอกพี่แนทเรากลัวแบบ มันกลัวกลัวจะแบบไปส่งผลกระทบ
ตาสีตาสาที่ไม่รู้เรื่องนะปากต่อปากอ่ะ
ใช่ใช่
ใช่ บางคนเขาไม่ได้มาเล่นโซเชียลเล่นอะไรด้วยใช่ไหม
ก็
แม่แก่ๆเขาไม่เล่นโซเชียลพอไปพูดมาเขาได้ยินเขาก็ไปพูดแบบเนี้ยแล้ว
ใช่
เออ
ข้อความมาแบบเนี้ยไม่รู้เขาจะพูดกระจายกันอ่ะอีกมากมากหรือไม่มากเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย
อืม
นี่ฝากทุกคนตัดแล้วก็ลงคลิปอันเนี้ยคือลงได้เลยนะทุกคนนะฝากตัดคลิปแล้วก็ลงกันนะจะได้ถึง FC ทั่วๆกันนะถึงแบบว่าแฟนคลับแล้วก็เจ้าภาพด้วย
ผม ลงได้เลย ครับ อ่ะในตัดได้เลยนะทุกคนคือบ้านบารมีนะครับผมในฐานะหัวหน้านะครับ ก็ต้องออกมาปกป้องบ้านบารมีและปกป้องน้องๆนะครับทุกคนนะครับทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในจดหมายไม่ว่าจะไปถึงทางคณะเจ้าภาพที่ใดก็ตามหรือจะไปถึงท่านผู้ชมท่านใดก็ตามล้วนแล้วแต่ไม่ใช่เรื่องจริงเขาเขียนมาจากจินตนาการของเขาเองล้วนๆอ่ะ
อืม
ใช่
สำหรับขวัญยืนยันได้เลยเพราะว่า FC เรากำลังจะตัดคลิปไป
อืม
ใช่ขอยืนยันเลยว่าไม่ใช่ความจริงเลยซ่ากระอย่างเลยที่เขาเขียนมาแบบมั่วตัวแบบแล้วด่าคนในบ้านเราเละเทะไปหมดเลยอะไรเงี้ย ก็ฝากทุกคนด้วยนะคะ คือถ้าเห็นใครส่งก็คือจับตัวไว้ก่อนเลยอย่างที่พี่แนทบอกอ่ะ
เป็นหูเป็นตาเป็นหูเป็นตา
ครับผมนะครับ
เออขวัญอยากจะสาวให้ถึงตัวเขามากเลยอะ
แล้ว ถ้าเขาบอกว่ามาจับผมทำไมก็มึงไปเอาจดหมายมาจากไหนล่ะมึงต้องนั่งก่อน
ใช่
เพราะถ้ามึงกล้าเข้ามายุ่งงั้นมึงต้องนั่งกล้ารับผิดชอบด้วย
อืม
นะครับผมคือบ้านบารมีเนี่ย ต้องบอกก่อนนะครับทุกวันนี้เราขายความจริงนะครับหน้าเวทีเนี่ยแทบจะจริงแบบ 100% แบบไม่มีอะไรปิดบังกันอยู่แล้ว
ใช่
แต่สิ่งที่สำคัญคือบางอย่างถ้ามันเกินไปเราก็ไม่สามารถที่จะปล่อยไปได้นะครับวันนี้ถ้าคุณส่งจดหมายถึงโรงลิเกอย่างเดียวเราจะปล่อยผ่าน แต่ในณวันนี้คุณส่งจดหมายไปถึงทางคณะเจ้าภาพ
นี่แหละ
ในวันที่เรายังไม่ได้ไปเล่นลิเกด้วยคือเหมือนส่งไปถึงก่อนอะ
มันไม่ได้แล้ว
เพื่อดักเราไว้เพราะฉะนั้นทางบ้านบารมีขอยืนยันนี้ไม่มีการยอมความ
อืม
นะครับถ้าใครเป็นคนมาส่งผมจะให้ล็อกตัวไว้ก่อน แต่ถ้าในณวันนี้ คุณ ดูอยู่และกลัวที่จะต้องรับผิดชอบงั้นก็หยุดซะ
หยุด
นี่คือโอกาสนะครับแต่ถ้าไม่หยุดผมจับตั้งแต่คนที่มาส่งนะ คนที่มาส่งจะเป็นวินมอเตอร์ไซค์หรือเป็นแท็กซี่ จับหมดนะครับ จับให้บอกความจริง
แล้ว แล้วไม่ต้องกลัวว่าถ้าเกิดสมมติว่าจับแล้วแล้วรู้นะว่าใครนะไม่ต้องกลัวเลยอย่างน้อยๆเนี่ยคุณต้องติดคุกถ้าเกิดสมมุติว่าเรียกกูก็เรียกจนมึงให้ไม่ได้อะ กูจะเอาให้มึงให้มันรู้สึกบ้างว่าเวลาเนี่ยมึงทำแบบเนี้ยมึงรู้สึกยังไงคืออย่าคิดว่าคุณจะทำอะไรก็ได้นะครับทุกอย่างที่ทำต้องมีผลลัพธ์นะครับ
ใช่ครับ ครับผม
ถ้าเกิดคุณทำไปแล้วนะครับผลลัพธ์กลับมาต้องรับให้ได้นะเพราะฉะนั้นอย่าให้รู้นะว่าใคร
ทุกคำพูด ทุกคำพูดมีราคาที่ต้องจ่ายนะครับ FC บ้านบารมีแล้วก็ทุกคนน่ะเขาสร้างศิลปินทุกคนที่อยู่ในบ้านบารมีเนี่ยทุกคนที่อยู่หน้าจอตรงเนี้ยเขาสร้างมาเนี่ยเขาเหนื่อยกันมากแค่ไหน แต่คุณน่ะอย่ามาทำลายเขาด้วยแค่ความคิดในหัวคุณว่า
อืม
มันต้องเป็นอย่างนี้มันต้องเป็นอย่างนี้ซึ่งชีวิตคนเราทุกคนมันไม่ใช่นิยายที่คุณคิดว่ามันต้องเป็นอย่างนี้แล้วคุณก็เอ้ยอ๋อกูก็เลยเขียนมันถูกต้อง
อืม คุณก็ไปแต่ง
อืม
ไปเขียนนิยายของคุณนู่นไม่ต้องเอาผมมาเกี่ยว
ใช่
เขาเขียนยาวด้วยนะ
ทุกวันเนี้ยนะ ทุกวันนี้พวกผมเนี่ยพูดจริงๆเลยนะเนี่ยพวกผมแค่เล่นลิเกตามที่เจ้าภาพหาไปนะคุยกับ FC แฟนคลับเล่นลิเกเพื่อจะให้ FC แฟนคลับชอบให้ท่านเจ้าภาพชอบผมก็รับตังค์กลับบ้านทุกวันนี้ผมทำกันแค่นี้นะ
อืม
ไม่ได้ไปมีเจตนาไปยุ่งวุ่นวายหรือไปอันนี้กับใครเลยอันนี้คือพูดเรื่องจริงนะครับ
ครับ
แต่ไม่รู้ทำไมไอ้พวกนี้มันจ้องจะมาแต่อันนี้จังเลย
อืม
ครับผม
ถ้าเกิด
อย่าง
อย่างคุณไม่ชอบใครคุณก็ทักไปว่าเขาเลย
งดรับ
โอ้
ไปแบบว่าตัวกูได้รู้ได้ว่ามึงเป็นใคร
อืม
ได้รู้ได้นี่คุณมาทำอย่างเงี้ยแล้วคุณไปส่งให้ท่านเจ้าภาพอย่างเงี้ยเพื่ออะไรก็
อืม
แล้วก็ฝากถึงด้วยนะครับคนส่งเนี่ยผมรู้อยู่แล้วว่าเราพูดไงเขาไม่ฟังหรอกแต่ใครที่จะรับการส่งจดหมายมาผมแนะนำนะครับ
เปล่าต่อ
ฝากต่อนะครับใครที่เป็นนกต่อหรือว่าส่งต่อมาอย่าเอาตัวเองเข้ามาเกี่ยวนะครับ
ต่อ
คุณติดคุกได้โดยที่คุณไม่รู้เรื่องนะครับ บางคนอ่ะที่เป็นแท็กซี่เป็นวินมอเตอร์ไซค์อย่างเงี้ยเอาแค่เงิน200
อ่า
200อ่ะคุณจะโดนเรียกเป็นล้านนะครับ
ใช่
แต่โชคดีที่เจ้าภาพเขาเข้าใจ เนี่ยแม่หมายบอกว่าโชคดีนะที่เจ้าภาพเข้าใจ